เจ้าพระบรมราชนีทรงเทิดทูนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจึงทรงมุ่งมั่นในพระราชฤุลไทยที่จะสืบสารรักษาและต่อยอดเดินตามรอยเบื้องพระยุคคบาทในการส่งเสริมงานศิลปาชีพทั่วทุกภูมภาคข,ของประเทศไทยและวันนี้นะคะงานศิลปาทีพไทยได้พัฒนาคุณภาพชีวิตและสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยอย่างกว้างขวาง น้อมสำนึกแนพระมหากรุณาธิคุณในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชนินีด้วยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเดินตามรอยเบื้องพระยุค,คลบาทแห่งสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการอนุรักษ์ผ้าไทยและศิลปหัตกรรมไทยทรงตั้งพระราชปณิธานในการสืบสารรักษาและต่อยอดและแผ่ขยายพระบารมีแม่ของแผ่นดิน ทรงจุดประกายพลังสตรีทไทยเป็นพลังสร้างสารรค์สังคมไทยดังสะท้อนในพระราชดำรัสวันสตรีไทยประจำปี2565สู่การพัฒนาที่ยั่งยืนตั้งแต่ข้าพเจ้าจำความได้ก็ได้เห็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระราชอุตสาหะปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่าง เคียงข้างพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศูมิพลดดุเดมหาราชบรม,มานาถบพิตรเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประชาชนและพัฒนาประเทศชาติให้มีความเจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืนในบรรดาพระราชกรณียกิจนานาประการนี้ยังมีงานที่ทรงรับเป็นพระราชภาระอย่างสำคัญ นั่นคือการส่งเสริมให้สตรีไทยในท้องถิ่นต่างๆสร้างสารรค์งานศิลปะหัตกรรมพื้นบ้านเป็นอาชีพเสริมควบคู่ไปกับอาชีพหลักคือเกษตรกรรมจากพระราชปณิธานิธารรงรักษาศิลปะวัฒนธรรมไทยในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้นำไปสู่การสนับสนุนจัดแสดงผลงานศิลปะหัตกรรมไทยทั่วทุกภูมิภาคในงานอัตลักษณ์แห่งสยามดอกพลแห่งพระมหากราุณาธิคุณจากโครงการส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิจรริ์พระบรมราชิชน,านีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งถือเป็นการรักษามรดกภูมิปัญญาที่แสดงถึงทักษะฝีมือเชิงช่างของครูและทายาทช่างศิลปะหัตกรรมดังเช่น นาภารัตทองเสพีซึ่งเป็นทายาทช่างศิลปาหัตถกรรมประเภทเครื่องจักสารย่านลิเผา หนูเป็นชาวนาครศรีธรรมราชคนหนึ่งที่ทํางานหัตถกรรมแล้วก็เรียนรู้จากแม่แล้วก็ยังคงงานพวกนี้ค่ะเพื่ออนุรักษ์ต่อยอดแต่สิ่งที่ขาดไม่ได้ค่ะต้องขอราบขอบพระคุณทั้งพราพันปีหลวงแล้วก็ราชินีค่ะที่ยังส่งเสริมให้งานหัตถกรรมของจตกสานด้านิพเภานียค่ะยังเป็นที่รู้จักเป็นที่ต้องตาของคนไทยแล้วก็ทางต่างชาติด้วยซึ่งมองว่างานพวกนี้ค่ะยังส่งผลและต่อยอดให้กับคนรุ่นใหม่และคนดั้งเดิมเพื่อให้เป็นที่รู้จักของทุกๆคนในประเทศเราทั้ง ประเทศด้วยวันแรกที่เห็นภาพนั้นนะรู้สึกว่าตื้นตันใจมากเลยค่ะว,ว่าพ่อองค์คือพ่อองค์ท่านคือสวยอยู่แล้วแล้วยิ่งแบบถืองานของเป็นงานริเพาที่เราทําขึ้นมามันก็แบบยิ่งทรงคุณค่าขึ้นไปอีกอะรู้สึกถึงความประทับใจมากๆเลยค่ะแล้วทุกคนไม่ได้แบบเราประทับใจเนาะคนทําทุกคนในหมู่บ้านนะเขาก็บบดีใจชื่นชมกับงานชิ้นนี้ค่ะเป็นการตอบรับที่ดีขึ้นพวกเราก็สามารถแบบมีรายได้กันเพิ่มขึ้นทําให้แบบงานมันสามารถยังคงอยู่และต่อยอดได้อีกอะค่ะ เป็นความโชคดีของปวงชนชาวไทยและประเทศไทยที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีของไทยทรงมีพระราชาหรืยไทยรักความเป็นไทยทรงเป็นแบบอย่างในการฉลองพระองค์ด้วยผ้าไหมและผ้าพื้นเมืองและทรงจุดประกายพลังสตรีทไทยเพื่อร่วมการเผยแพร่ผ้าไหมไทยและทรงกระเป๋าจากสารย่าลิเผาของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ได้ส่งสร้างพลังแห่งซอฟต์พาวเวอร์ที่นำพาประเทศไทยสู่สายตาชาวโลกผ่านงานศิลปะหัตถกรรมในลวดลายที่สวยงามของกระเป๋าจักสารย่านลิเภาสร้างความโด่งดังปรากฏเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยและความชื่นชมของชาวต่างประเทศจึงเป็นสิ่งที่ปวงชนชาวไทยทราบซื้แหนมพระมหากราุณาธิคุณเป็นล้นพ้ กระเป๋าจักสานย่านลิเาาพระราชนิยมในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงมุ่งมั่นในพระราชปณิธานเพื่อการสืบสารรักษาและต่อยอดงานหัตถศิลป์ฝีมือคนไทยของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงวันนี้ได้ออกสู่สายตาชาวโลกสร้างความภาคภูมิใจให้แก่คนไทยและประเทศไทยอย่างงดงามสวัสดีค่ะ